สวัสดีครับพี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งคนเจาะน้ำบาดาลคือเก่าครับ เจาะน้ำบาดาลดินทราย ช่างสำริดคือเก่าล่ะพี่น้อง สำริดน้ำบาดาลคือเก่าครับ กำลังเริ่มลงมือแล้ว ลงกันถังลงกันหยังเรียบร้อย วันนี้เริ่มเจาะเลยครับ มันก็เริ่มเจาะ เริ่มเจาะใหม่ๆ เลย มันก็ลงเสียมครับ มันก็ลงเสียม เดี๋ยวสิพาพี่น้องอยู่ยันน้ำออกพุ้นล่ะพี่น้องมื้อนี้ ช่างสำริดน้ำบาดาลคือเก่าครับ อำเภอแก้งคร้อคือเก่าครับ ช่างซาช่างลือเพิ่นเด้อพี่น้องนะ เริ่มลงมือแล้ว นี่สิจวดจวดเด้อครับบัดนี้ นะครับ ถังลมเรา เราว่าถังลมเราใหญ่ที่สุดกว่าหมู่ในขงเขตนี่แล้วเด้ ตัวละ 3 ล้านพุ้นเด้พี่น้องนี่ เครื่องเจาะน้ำบาดาลเราก็ 2 ล้านครับ แต่คลิปก่อนพุ้นเขาบอกมา เอาครับ ที่เริ่มลงมือแล้ว หย่อนแล้ว กองเชียร์นี่ครับ ผมช่างชัย ช่างชัยมาลุ้นน้ำบาดาลนำครับ น้ำบาดาลดินทราย บ้านเพชรนี่มีทั้งดินทรายดินเหนียวเด้อพี่น้อง ดินเหนียวน้ำบาดาลออกดี ดินทรายนี่บ่มีคนค่อยเจาะหรอกครับ เดี๋ยวบางเจ้าเพิ่นก็เจาะก็ออกดีอยู่ละ เบิ่งเจ้านี่มันสิออกดีบ่ ของเฒ่าแก่บึกครับ เฒ่าแก่อ้อย เฒ่าแก่บึก มาลองเจาะดินทราย เราเตรียมพื้นที่ไว้ถ้าปลูกอ้อยแล้วครับ ผลเราเอาไฮ่นาออกหมดแล้ว เอาคันนาออกแล้ว พี่น้องมาชมกัน เดี๋ยวเบิ่ง ดู มาแล้วพี่น้อง เป่าลมแล้ว โอ้ย ไก่งอกเลยครับผม พี่น้อง20 เมตรผ่านไปครับยังบ่ทันพ้อน้ำเลยพี่น้องไงง่องคือเก่าครับนี่ กะว่าประมาณ20 เมตรเอาเลยพี่น้อง6-7ท่อนแล้วแม่ เนี่ยครับ นับจากท่อนเหล็กเพิ่นนะพี่น้องเบิ่ง เอาลองไปครับเป็นน้ำบาดาลดินทรายมันจะอยู่เลิกๆแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องน้ำบาดาลดินทรายนี่ เดี๋ยวพ้อความซุ่มหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวพี่น้องทรายซุ่มๆแล้ว ค่อยเป็นไงแล้ว ไงงอกคือเก่าครับเนี่ย โอ้ยไงปุ๊บเลยพี่น้อง แบบว่า ได้แล้วพี่น้อง30 เมตรผ่านไปครับยังบ่ทันพ้อความซุ่มของน้ำเลยพี่น้องครับนี่ ไปประมาณ30 เมตรแล้วได้ครับนี่ นับจากท่อนเหล็กเพิ่นเข้าๆนะ ยังบ่ทันพ้อความซุ่มซื่นเลยยังไงง่องคือเก่าอยู่ครับ เอาวัดดวงกันไปครับน้ำบาดาลดินทรายครับได้รุ่นได้รุ่น ดินทรายน้ำสิอยู่ลึกครับ ย่างลึกเลยน้ำดินทราย ยังไงง่องคือเก่า พี่น้อง40 เมตรผ่านไปเริ่มมีน้ำแล้วพี่น้องครับ ประมาณ40 เมตรแล้วครับ พอน้ำแล้วเสาไงแล้วบัดนี้ โอ้เอา ดีแล้วมีน้ำดำความไงง่องแล้วกันนะพี่น้อง ก่อนไง ประมาณ40 เมตรได้ครับนี่ รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน บัดนี้เราพี่น้องสิแห้งแล้วน้ำบัดเนี่ย มาอีกหนึ่งท่อนแล้ว โอ้ยน้ำดินทรายนี่อยู่เลิกอีหลีพี่น้องของก็พ่อเด้ครับของก็พ่อน้ำบ่อแรกตาแรกเลยเนี่ย อ้าว มีแล้วพี่น้องพ่อกินไอแห่งน้ำแล้ว ว่าแตกจากเลยบ่เหนียว พ่อน้ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เสาไงแล้วพี่น้องเสาไงแล้ว พ่อน้ำแล้ว ครับพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ50กว่าเมตรเกือบ60เมตรพุ่นแล้วพี่น้องอ้าวพอแล้ว พอน้ำแล้วครับน้ำดินทราย นะครับ พอได้หดอยู่ละพี่น้องดินทรายมันก็คือดินเหนียวดอก ครับน้ำมันซึมมาหอดพี่แล้ว ที่เป่าล่างได้ปะเนี่ยโค้งดงได้ครับบัด เอาแล้วล่างบ่อแล้ว ล้างบ่อพี่น้องล้างบ่อ โอ้เป่าแล้วพี่น้องเป่าแล้วน้ำดันแล้ว โอ้ยเป่าแล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วน้ำ ดินทรายน้ำดินทรายน้ำบาดาลดินทราย นี่ก็ลบพี่น้องลบบึ้มบึ้มอยู่ นี่ทำการล้างบ่ออยู่นะครับ พี่น้องมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง ลงกันเนี่ยครับ กันทรุดกันพังเนี่ยพี่น้อง นี่เบิ่ง นี่เพิ่นสิกันไว้ ตอนแรกเป็นท่อนี่กันดินพังทลายเป็นหน้าบ่อได้แล้ว เพิ่นก็สิมาใส่อันนี้พี่น้อง หน้า 4 ครับ หน้า 4 ลงหน้า 4 ไว้แต่ว่าฮอดพื้นที่เจาะ 60 เมตรว่าหั่นเลยนี่ เพราะว่าคันมันบ่ใส่มันสิซับเมิด มันดินสิพังทับ มันขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้อง ซับเมิดน่ะ อ้าว นี่เห็นบ่ ต้องใส่จนว่าฮอดที่เจาะว่าหั่นเลยครับ นี่เราเจาะได้จักเมตรแล้วลงให้เบิดเลย ต้องเอาผลการลง ลงไปเรื่อยๆ อาจจะมีเสียงดังแน่เด้อพี่น้องครับ ครับ ต้องเจาะฮูพร้อมนี่ครับ เจาะรูด้วย แต่ว่าเจาะบ่เบิดดอกครับ เจาะสี่ห้าท่อนพอ เพราะว่าให้น้ำมันเข้าเด้ครับ นั่นน่ะ เจาะท่อนนั่นน่ะ เจาะให้น้ำมันเข้าได้ คันปิดเบิดหลายน้ำก็เข้าบ่ได้เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเจาะจั่งใดนี่ นี่ครับ เพิ่นเจาะรูไว้จั่งซี้พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ ที่เจาะรู รูจั่งซี้ รูกลมๆ ที่เอาไว้หน้า 4 ครับ หน้า 4 หน้า 4 ลงให้ครบเลยเด้พี่น้อง นี่ขั้นตอนการลงก็สิทากาวไว้ ทากาวไว้เหมือนเดิม ทากาวแล้วก็ต่อลง ยัดลงไป บ่ต้องใช้แรงงานคนเลยพี่น้อง เอามาประคองไว้แล้วก็เอาเคียงนี่ยุบลงไปเลย เห็นบ่ครับ ปล่อยยุบลงไปเลย เครื่องไม้เครื่องมือมันก็สบายสบายง่ายๆ ค้ำคอไว้ ค้ำคอไว้ คีมคาบคอไว้ ทากาว ทากาว กดทับปุ๊บ ไป ปล่อยลงหมดครับ เรียบร้อย จวบจวบลงเลย ลงจนครบพุ้นแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิลง 15 ท่อน ได้จักท่อนแล้วบุนี่ครับ นี่เหลือ 10 ท่อน แสดงว่าลงไปแล้วห้าท่อน ลงจนครบถึงพื้นที่เจาะพุ้นละพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเจาะน้ำบาดาลก็ติดต่อได้เลยครับ ช่างสำน้ำบาดาล บ้านหนองสังเฮานี่แหละครับ ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อนี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆ รับทั่วราชอาณาจักรพุ้นเด้พี่น้อง ลาวว่า ใส่ไว้ เตียงสองต่อเลยครับ เพิ่นก็สิถืกบ่อนี่ 60 เมตรก็สิราวๆ 20,000 กว่าล่ะครับ ปกติเพิ่นน่ะ เพราะค่าเจาะก็ 15,000 16,000 แล้วเนาะ ค่าท่อนี่อีกหลายพันอยู่เด้ครับ แพงนี่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ แต่ละเส้นแต่ละท่อนนี่ ลงไป ลงไปนะครับ ช่างสำน้ำบาดาล เครื่องลมลาวนี่ใหญ่กว่าหมู่ครับ ลาวว่า ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ สอบถามลาวตามเบอร์โทรที่เห็นในคลิปนั่นล่ะพี่น้อง ผมก็มานำจนว่าได้เบิ่งน้ำเบิ่งหยังพุ้นล่ะพี่น้องครับ นี่เอาคักๆ โลด เบิ่งกันจุใจเลย แต่ว่าลงใส่เลยพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยติดต่อสอบถามมาเด้อครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ